ครับ สวัสดีครับ
เฮ้ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธนกฤตทรัพย์รุ่งเรืองครับ อ่ะวันนี้พาพี่น้องมาดู เจ้าแมคโครเล็กนะครับ ตอนนี้มาทำงานเป็น ขุดเสาเข็ม นะครับ ห้องเช่า อันนี้เป็นเครื่องยนต์ยันมาห้าสิบแรง นะครับ
ดูฟันดูฟันซะก่อน ฟันพร้อมทำงาน พร้อมกินข้าวฟัน
<laughs> แจ๋วนะครับ อันนี้ อยู่กับพี่เล็กนะครับ พี่เล็ก พี่เล็กแมคโครเช่า เป็นรถของเองนะครับ ใครสนใจ
อ้าวฟันพร้อมกินข้าวอ่ะ อ่า
อ่า ใครสนใจติดต่องานก็
รถพร้อมคนขับพร้อม
วันหนึ่งก็ประมาณ สี่พัน ครับพี่น้อง ใครสนใจที่จะติดต่องาน เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ อันนี้ก็มาทำ ตัดเจาะเสาเข็ม นะครับ มุมแสงจะมัวๆนิดนึงครับ ตอนนี้ใช้ฟันเจ้าปีศาจนะครับ เพื่อที่จะขุดเจาะดินแข็งๆด้านล่าง นะครับที่มีการถมมา
หาจากแน่นๆคนที่
นิ่มๆครับ นิ่มๆ
ยินดีให้รับใช้บริการ
<laughs> ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ยันมาห้าสิบแรง อยู่ใน body ของ KOBELCO เอส เค ห้าสิบ นะครับ ตอนนี้ใช้ roller roller สี่ตัว carrier หนึ่งตัวนะครับ เพื่อกันกระดกกันกระแทก ใช้งานดีใช้งานดีครับ ส่วนท่านใดสนใจที่จะใช้บริการก็ ติดต่อพี่เล็กได้ นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ หรือใครต้องการที่จะทำ
น้องนายไม่ต้องกลัวงู
ธุรกิจเกี่ยวกับแมคโครเล็ก ก็ ตอนนี้อยู่กินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ วันละหนึ่งพัน ครับตีไปเต็มๆวันละหนึ่งพันบาท ก็ค่าเช่าอยู่วันละ สี่พัน ที่เหลือก็เป็นค่าแรงแล้วก็ค่าหลอ ได้ครับได้ ใครที่มองหาธุรกิจหรือว่าที่ทำ อันนี้ก็ต้องขอฝากขอบอกไว้ก่อนนะครับว่ารุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ประหยัดอีกรุ่น ตรงนี้ใช้ เราดูการเจาะนะครับเดี๋ยวอ้อมด้านหลังนิดนึงนะครับ อาจจะมีโหลดอยู่หน่อยพี่น้อง เพราะว่า นะครับขุดเจาะดินค่อนข้างแข็งนะครับ ใครสนใจที่จะทำนะครับ ก็ได้เบอร์ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า สอง ห้า นะครับ พี่เล็ก รับสายต่อที่ครับ จะลิงหน้างานหรือว่า ขุดเจาะตัดเสาเข็ม นะครับ ยังไงก็ฝากไว้นะครับกับพี่เล็ก ก็อย่าลืมนะครับ มีงานก็เรียกบริการได้เรียกใช้บริการได้ วันนี้ผมก็ จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดดู ติดตามหน้าต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ ชมเรื่อยๆครับผม ขอบคุณครับ